ไมไหทองคำถึงได้มีการก้าวข้ามคุณมาแล้วมาทำสัญญากับโม
ใช่
ผมเข้าใจแล้วว่ามันมีประเด็นของสินค้าในแบรนด์ของเขาอยู่
อืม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 
อันนี้เข้าใจได้
เข้าใจครับ
อันนี้เข้าใจได้แต่ มุมนี้มันเป็นเรื่องของกฎหมายเลยนะ
ครับ
ถูกไหม อ่ะโอเคแล้วหลังจากนั้นคุณทำยังไง2 ล้านก็คือจ่ายไปแล้วคุณรับหน้าเสือยังไง
ต้องไปผ่อนยังไงหรือว่ายังไงครับสัญญาที่ทำระหว่าง
ผมกับทางค่ายเหรอครับหรือว่า
ทางค่ายกับตัวของโมถูกไหมครับ
โมกับ ครับผม
นี่คือสัญญาที่ต้องจ่าย 2 ล้าน
ใช่ครับนี่คือสัญญาใช่ครับ
แล้วทางค่ายก็มาเก็บเงินกับคุณ2 ล้าน
ถูกต้องครับ
คุณก็เลยทยอยเหมือนที่บอกไปก็คือ
ใช่ครับทำงาน
มีมากก็ให้มาก
ใช่ครับ
เอาแล้วตอนนี้เราถูกยุติแล้วเราจะมีรายได้ไปคืนเขาเหรอครับ
ก็ต้องคุยกับทางค่ายก่อนอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะจัดการยังไงได้บ้าง
อืม
คือ อันนี้ผมไม่ได้ออกตัวแทนทางนี้เขานะคือตรงนี้มีคนส่งมาบอกว่า และไอ้ภาพไม่เหมาะสมนั่นน่ะทำไมคุณไปถ่ายกันไว้ทำไม นึกออกไหม
ครับ
โอเคอันนี้มันก็จะมีมุมแบบนี้จริงๆคือ